สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะทุกคน วันนี้พี่จะพาทุกคนมาดูอะไร นี่เพราะว่าพรุ่งนี้ เป็นวัน ขยะใหญ่ทุกคนเอาขยะหรือว่าอะไรที่จะทิ้งนะก็จะเอามาวางไว้อย่างนี้ค่ะทุกคน นี่ ทั้งที่นอนทั้ง ไอ้อะไรนะไอ้ ไอ้ที่นั่งบนเก้าอี้เนาะนี่เขาก็เอามาทิ้งเนาะทุกคน ใหม่ๆทั้งนั้นเลยค่ะเพราะว่าเขาไม่ใช้แล้วเขาก็ จะเก็บ เอามาทิ้งให้หมดเลยค่ะดีกว่าที่กองไว้แล้วไม่ใช้เนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ <coughs> เพราะว่าพวกเขานี่ก็คือขยะจะอยู่ข้างในบ้านนะคะทุกคน และเขาก็จะต้องเอาออกมาคนที่เก็บขยะนะ เขาจะไม่เข้าไปในบ้านเรานะคะในบริเวณบ้านเรานะคะ เราก็จะต้องเอา ขยะออกมาไว้อย่างนี้ค่ะทุกคน เขาจะมาเก็บตอนเช้าเนาะตอนเช้ามืดเนาะทุกคนนี่ ไอ้ถุงนี่ก็คือถุงไอ้นั่นนะคะทุกคน ถุงใบไม้ใบหญ้านะคะ แล้วก็เศษอาหาร แล้วก็พวกของใหญ่ๆอย่างโต๊ะอย่างเตียงอะไรที่ เราจะทิ้งน่ะเราก็เอามาวางอย่างนี้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือที่เขาเลี้ยงแมวมั้งแมวก็คงจะ ตายแล้วเนาะ ก็คงจะไม่อยู่แล้วเขาก็เอามาทิ้งนี่ค่ะหรือว่าใครจะเอาไปเลี้ยง ใครมีแมวก็เอาไปเลี้ยงแมวได้นะคะเขา คุณก็จะเดินมาดูแล้วก็เอออันไหนที่เราพอที่จะเอาไป ใส่ในสวนเราได้เขาก็จะมาเอาไปค่ะทุกคน นี่เห็นไหมคะ นี่ ดอกไม้อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเสียนะคะนี่ ที่เราเสียบไฟเนาะเนี่ย เสียบไฟแล้วก็จะขึ้นมา ไฟก็จะ ออกมาตามนี้ค่ะทุกคนแต่เขาก็เอาทิ้งเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้เนาะ เก็บไว้ก็ไม่มีราคาอะไรเหมือนบ้านเราเนาะ บ้านเราถ้าอยู่ก็จะมีราคาเนาะขายเป็นมือสองได้ นะทุกคนแต่ที่ไม่ใช่ที่นี่ค่ะ ที่นี่ก็คือทิ้งเลยหรือไม่ก็เอาไปให้กับ ไอ้ โรดคอร์ดเนาะ เขาก็จะเอาไปขายเป็นมือสองแล้วก็เอาเงินไปช่วยพวกแอฟริกาเนาะทุกคนหรือว่าพวกเด็กที่กำพร้าค่ะทุกคน นี่ค่ะ และนี่ก็คือตะวันของเรานะคะทุกคนนี่ สองทุ่มค่ะทุกคนบ้านพี่จะหมู่บ้านของพี่ก็จะสูงหน่อยค่ะทุกคน นะหมู่บ้านพี่จะสูงกว่าเขาหน่อยตะวันก็จะไม่ตกดินแต่บ้านสามทุ่มก็ยังไม่ตกดินแต่บ้านเพื่อนบอกว่าตกดินแล้ว นะคะเพราะบ้านเพื่อนอาจจะอยู่ที่ต่ำกว่า บ้านพี่อาจจะอยู่สูงเนาะทุกคน นี่ค่ะแล้วเราก็จะพาเดินไปที่ทุ่งนาของเราอีกแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันเงียบดีค่ะ เพราะว่าเวลาพี่พูดนี่พี่ก็จะพูดเสียงดังเนาะถ้าจะเดินคุยคนเดียวก็ไม่ได้นะทุกคน มันต้องพูดเสียงดังหน่อยเนาะเพื่อเราจะไปเจอน้องทรายน้องกวางเนาะทุกคน เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นกันเลยค่ะทุกคน คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะที่ดูคลิปพี่จนจบแล้วก็ให้คลิปหน้านะคะ บาย